ให้ A B และ C เป็นเมทริกซ์มิติสามคูณสาม ถ้า determinant ของเมทริกซ์ A มีค่าเท่ากับลบสามและ A transpose คูณ B ลบสอง A transpose คูณ C transpose เท่ากับลบสาม A inverse สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแล้ว determinant ของเมทริกซ์ สอง C ลบ B transpose มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่างั้นน้องก็ต้องมาจัดรูปของสมการนี้ให้อยู่ในรูปของสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ น้องเห็นได้ว่าตรงนี้มัน C แต่ตรงนี้มัน C transpose ตรงนี้ B transpose แต่ตรงนี้มัน B ซึ่งน้องสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น C และตรงนี้ให้เป็น B transpose ได้โดยใช้ความรู้พื้นฐานดังนี้ครับ เมทริกซ์ D คูณ E ทั้งหมด transpose จะเท่ากับ E transpose คูณกับ D transpose สูตรนี้มันหมายความว่า transpose น้องสามารถแจงเข้าไปได้ แต่เมทริกซ์ D กับ E เนี่ยน้องต้องสลับที่กัน ในทำนองกลับกันนะครับ transpose เนี่ยน้องสามารถดึงออกมาข้างนอกได้ แต่ E และ D ตรงนี้น้องต้องสลับที่กันด้วย ดังนั้น transpose ตรงนี้พี่จะดึงออกมาข้างนอกจะได้เป็น จาก B อยู่ข้างหลัง B ก็จะมาอยู่ข้างหน้า จาก B ธรรมดาก็จะกลายเป็น B transpose นะครับ และจาก A transpose อยู่ข้างหน้าก็จะมาอยู่ข้างหลัง และจาก A transpose ก็จะเป็น A เฉยๆนะครับ ลบสอง ตรงนี้น้องก็ดึง transpose ออกมาจะได้เป็น จาก C transpose อยู่ข้างหลังก็จะกลายเป็น C อยู่ข้างหน้านะครับ และจาก A transpose อยู่ข้างหน้าก็จะได้เป็น A อยู่ข้างหลังนะครับ เท่ากับลบสาม A inverse ต่อมานะครับน้องเห็นได้ว่าสองพจน์นี้มี transpose ติดอยู่ข้างนอกเหมือนกัน ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ เมทริกซ์ D บวกลบเมทริกซ์ E ทั้งหมด transpose จะมีค่าเท่ากับเมทริกซ์ D transpose บวกลบเมทริกซ์ E transpose สูตรนี้นะครับมันหมายความว่าเมทริกซ์บวกลบกันทั้งหมด transpose น้องสามารถแจง transpose เข้ามาได้ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ transpose เนี่ยน้องสามารถดึงออกมาข้างนอกได้ ก็จะได้ตามนี้ครับ ดังนั้น transpose ตรงนี้น้องจึงดึงออกมาข้างนอกได้เลยนะครับต่อมานะครับน้องเห็นได้ว่าสองพจน์นี้มี a เป็นตัวร่วม อ่าน้องก็ดึง a ออกมาเลยนะครับ แต่เนื่องจาก a มันคูณอยู่ทางด้านขวา น้องก็ต้องดึงออกมาทางด้านขวานะครับ น้องเห็นได้ว่าโจทย์ถามหาค่า determinant ดังนั้นพี่จะใส่ค่า determinant เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ determinant ของ matrix D transpose จะมีค่าเท่ากับ determinant ของ matrix D ดังนั้นค่า determinant ของ matrix นี้ transpose น้องจะลบ transpose ออกไป determinant ก็เท่าเดิมนะครับ อ่านพี่ลบออกเลย อ่ะต่อมานะครับ น้องจะทำส่วนนี้ต่อได้ น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า determinant ของ matrix D คูณกับ matrix E จะมีค่าเท่ากับ determinant ของ matrix D คูณกับค่า determinant ของ matrix E ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น determinant ของ matrix B transpose ลบ สอง ซี คูณกับ determinant ของ matrix A ก็จะได้ตามนี้นะครับ เท่ากับ ทำตรงนี้ต่อน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า matrix D มีมิติ n คูณ n จะได้ว่า det ของค่าของตัว k คูณกับ matrix D จะเท่ากับ k ยกกำลัง n คูณกับ det D ดังนั้นลบสามตรงนี้น้องสามารถดึงออกมาข้างหน้า det ได้ น้องจะได้เป็นลบสามยกกำลัง ยกกำลังเท่าไหร่ครับน้อง เมทริกซ์ A มีมิติสามคูณสาม ดังนั้นเมทริกซ์ A inverse ก็ต้องมีมิติสามคูณสามด้วยนะครับ ดังนั้นลบสามตรงนี้จึงต้องยกกำลังสามนะครับ แล้วก็คูณกับ determinant ของเมทริกซ์ A inverse ต่อมานะครับ น้องสามารถทำส่วนนี้ต่อโดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า det A inverse จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน det A ดังนั้นตรงนี้น้องจึงเขียนได้เป็นหนึ่งส่วน det A นะครับ ต่อมานะครับ น้องย้าย det A ตรงนี้ลงมาหารฝั่งนี้ น้องจะได้เป็น det A กำลังสอง และจากที่โจทย์บอกมาว่า det A มีค่าเท่ากับลบสามดังนั้นตรงนี้น้องแทนด้วยลบสามเลยครับ ลบสามกำลังสามตัดกับลบสามกำลังสองก็จะเหลือลบสามตัวเดียวนะครับ อ่ะต่อมานะครับ น้องเห็นได้ว่ามันใกล้กันมากแล้วนะครับกับสิ่งที่โจทย์ถาม ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ดึงลบออกมา พี่ก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ ดึงลบออกมาก็คือดึงลบหนึ่งออกมานะครับ ข้างในวงเล็บน้องก็จะได้เป็น สอง ซี ลบ b transpose นะครับ เท่ากับลบสาม และจากที่โจทย์บอกมานะครับน้องว่าเมทริกซ์ B กับเมทริกซ์ C เนี่ยมีมิติเป็นสามคูณสาม ดังนั้นเมทริกซ์ สอง ซี ลบ B transpose ก็ต้องมีมิติเป็นสามคูณสามด้วยนะครับ อ่าดังนั้นถ้าเกิดน้องดึงลบหนึ่งออกมาข้างหน้า det น้องต้องได้เป็นลบหนึ่งยกกำลังเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็นยกกำลังสามนะครับ ลบหนึ่งยกกำลังสามลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่น้องก็ต้องได้ลบหนึ่งนะครับ อ่าน้องย้ายลบหนึ่งลงมาหารลบสามเลย ลบสามหารลบหนึ่งน้องก็จะได้ สามนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ determinant ของเมทริกซ์ สอง ซี ลบ B transpose ก็จะมีค่าเป็นสามนะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับน้องสามก็จะตรงกับตัวเลือกที่สี่ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่โอเคนะครับ